สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโชคชัยค่ะ แล้วไหนขอเสียงชาวหนองบุญมากหน่อยค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ได้มาโคราชหลังจากที่ เอ่อ กำหนดวันเลือกตั้ง เอ่อ ตอนนี้เดียอย่างที่ทราบกันว่าเมื่อปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ อย่างที่ทราบนะคะว่าเมื่อปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อตอนนี้ เดียก็เลยกลายเป็นลูกกำพร้าไปแล้วคือไม่มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ขอพ่อแม่พี่น้องชาวโชคชัยกับหนองบุญมากรับเดียเป็นลูกสาวอีกคนได้ไหมคะ วันนี้ไม่มีเสแดงคอยอยู่ปกป้องพ่อแม่พี่น้องให้รู้สึกอุ่นใจเหมือนที่เราเคยรู้สึกมา เดียในฐานะลูกผู้หญิงคนหนึ่งคงไม่ทำอะไรได้มากนอกจากขอเข้าไปปกป้องพ่อแม่พี่น้องในสภาได้ไหมคะ ขอโอกาสให้เดีย และผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องในสภาได้ไหมคะ ขอเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลยได้หรือไม่ได้เอาให้มั่นใจหน่อยแล้ว ไอ้ลืมถามคำถามนี้เป็นคำถามที่เดียถามเกือบทุกจังหวัดแล้วเขาตอบกันเสียงดังมากเพราะฉะนั้นเดียอยากรู้ว่าที่เวทีนี้จะตอบเสียงดังสู้จังหวัดอื่นๆได้หรือเปล่าคำถามของเดียคือ ถ้าคิดถึงเสแดงไหมคะถ้าคิดถึงส่งเสียงให้เสแดงได้ยินบนฟ้าหน่อยค่ะ ขอดังกว่านี้นิดนึงจังหวัดอื่นเขาดังกันมากเลยเสแดงบอกว่าเสแดงไม่ได้ยินขอชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เสแดงฝากถามว่า ให้โอกาสลูกสาวเสแดงคนนี้ได้เป็นสสในนามของพรรคเพื่อไทยแทนเสแดงได้ไหมคะ เสแดงถามว่าวันที่สามกรกฎาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งได้ไหมคะ ไม่ต้องกาให้ประชาธิปัตย์ได้ไหมคะ ไม่ต้องกาให้ภูมิใจไทยได้ไหมคะ อ่ะงั้นขอเสียงโห่ไล่ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยให้เสแดงได้ยินหน่อยแล้ว โห่โห่ไล่ผู้ชายรูปหล่อที่ดีแต่พูดแต่ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับนายกหญิงที่ตั้งใจทำได้ไหมคะ ถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลง ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ขอให้นายกผู้หญิง ขอพลังผู้หญิงให้ก้าวข้าม การแก้แค้นนำหน้าไปสู่ความปรองดอง และแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ให้โอกาสพรรคเพื่อไทย และให้โอกาสคุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกหญิงของประเทศไทยได้ไหมคะ ถ้าได้ขอเสียงกรี๊ดให้คุณยิ่งลักษณ์ดังๆหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงกรี๊ดให้พรรคเพื่อไทยหน่อยได้ไหมคะ เอางั้นขอเสียงกรี๊ดให้ลูกสาวเสอแดงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ งั้นขอเสียงโห่ไล่ประชาธิปัตย์หน่อยได้ไหมคะ งั้นขอเสียงโห่ไล่ภูมิใจไทยอีกครั้งหนึ่งได้ไหม งั้นวันที่สามกรกฎาคมเข้าคูหากาเบอร์ เลือกพรรคอะไรคะ กาเบอร์หนึ่งกี่ใบ ขอบคุณมากค่ะ